วันพุธที่ 24 กรกฎาคม 2567 เวลา 15:50 น.เวลาที่ฟิลิปปินส์เร็วกว่าที่ประเทศไทย 1 ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณห้องประชุมชันตรา โรงแรมดุสิตธานีมะนิลา พระราชทานพระราชวโรกาส ให้คณะครูจากโรงเรียนในโครงการความร่วมมือการพัฒนาเด็กและเยาวชน
First, the nutritional status 2016
ในสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ตามพระราชดำริ
and used
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
23-2024. The school
4 โรงเรียน เฝ้าทูลละอองพระบาท
for school garden.
และกราบบังคมทูลรายงานความก้าวหน้าและการดำเนินงานต่างๆ
The school harvested
ภาวะทุพโภชนาการในเด็กเป็นปัญหา สาธารณสุขที่สำคัญของฟิลิปปินส์เช่นเดียวกับอีกหลายประเทศ
for the school feeding program.
กระทรวงศึกษาธิการฟิลิปปินส์พยายามแก้ไข ได้ร่วมมือกับสถาบันระหว่าง ประเทศ
This is our new project
ว่าด้วยการฟื้นฟู ชนบท
from Her Royal Highness.
หรือ International Institute of Rural Reconstruction
For the school clinic, this is our school clinic,
และได้ขอพระราชทานพระราชานุญาต
Banaue Elementary School.
สมเด็จพระกนิษฐาธิราช
It intended to provide basic health care for learners.
เจ้ากรม สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะทำงานมาศึกษาดูงานพระราชกรณียกิจในการช่วยเหลือและส่งเสริมโภชนาการของเด็กและเยาวชนในพื้นที่ทุรกันดารที่ประเทศไทยเมื่อต้นปี 2557 จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำเนินโครงการความร่วมมือการพัฒนาเด็กและเยาวชนในฟิลิปปินส์ขึ้นนำรูปแบบการพัฒนาของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มาประยุกต์ให้เหมาะสมตามบริบทของโรงเรียนและ
Water and hygiene-related challenges of the school.
ชุมชน ครอบคลุมการพัฒนา 8 ด้านได้แก่
Discussed January 20,
การเกษตรในโรงเรียน การจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร
2016.
การจัด บริการอาหาร
The school is not provided
การติดตามภาวะโภชนาการ การพัฒนาอนามัยส่วนบุคคล
facilities at
การพัฒนาอนามัยสิ่ง
the school
แวดล้อมของโรงเรียน
because the floor.
การจัดบริการสุขภาพ และการจัดการเรียนรู้ด้านเกษตร โภชนาการ และสุขภาพอนามัย กระทรวงศึกษาธิการของฟิลิปปินส์คัดเลือกโรงเรียนเข้าร่วมโครงการ 6 โรงเรียน เริ่มในปี 2557 จำนวน 3 โรงเรียน ปี 2558 เข้าร่วม 1 โรงเรียน และปี 2560 เข้าร่วมอีก 2 โรงเรียน การดำเนินงานของโรงเรียนประถมศึกษาบานายอน จังหวัดเลเต อยู่บนหมู่เกาะบิซายัส จัดการสอนระดับอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีอาคารพระราชทาน 1 หลัง แบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งเป็นห้องพยาบาล ได้รับตู้ยาพระราชทานพร้อมยาและเวชภัณฑ์ ด้านการเกษตร ทำแปลงอิฐบล็อกปลูกผักกินใบและผักเถาเครือ และปลูกผักไม่ใช้ดินไฮโดรโปนิก ระบบน้ำไหลเวียน ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้วิธีปลูกผักทางเลือกที่ไม่ใช้ดิน แก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผลผลิตที่ได้ขายให้กับผู้ปกครองและชุมชน ด้านโภชนาการจัดอาหารให้เด็กนักเรียนที่มีภาวะผอมรุนแรงและผอม รัฐบาลฟิลิปปินส์สนับสนุนงบประมาณเป็นค่าอาหาร และนำผักที่ปลูกมาประกอบอาหารเสริม ส่วนการพัฒนาอนามัยสิ่งแวดล้อมได้รับงบประมาณพระราชทาน พัฒนาและปรับปรุงระบบน้ำใช้ภายในโรงเรียน ขุดบ่อน้ำบาดาล ติดตั้งปั๊มสูบน้ำและถังเก็บน้ำ การปรับปรุงที่ล้างมือเพื่อสร้างสุขนิสัยของนักเรียน และการติดตามภาวะโภชนาการ ส่วนโรงเรียนประถมศึกษาดากุง ปาตัก จังหวัดซูริเกาเหนือ เกาะมินดาเนา การเกษตรของโรงเรียนพัฒนาก้าวหน้าขึ้น ปลูกผักหลากหลายมากขึ้น ปีนี้โรงเรียนเริ่มทดลองปลูกผักแบบไฮโดรโปนิก ทำให้นักเรียนรู้วิธีปลูกผักทางเลือก โรงเรียนมีการเลี้ยงปลานิลและประสงค์จะเลี้ยงไก่เพื่อเป็นแหล่งโปรตีนเพิ่ม เนื่องจากนักเรียนมีน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ถึง 48 คน จากนักเรียนทั้งหมด 174 คน แต่ยังไม่มีประสบการณ์การเลี้ยง และขาดผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำ โรงเรียนได้รับงบประมาณพระราชทานสร้างอาคารพยาบาล และชุดอนามัยส่วนบุคคลพระราชทานประกอบด้วย แปรงสีฟัน ยาสีฟัน สบู่ แชมพู ผ้าขนหนูเช็ดหน้า หวีเล็ก กรรไกรตัดเล็บ หน้ากากอนามัย และถ้วยน้ำสแตนเลส เพื่อพัฒนาสุขนิสัยที่ดีของนักเรียน โรงเรียนประถมศึกษาอีซายาส เอส ตาปาเลส เมืองแอนติโพโล จังหวัดริซาว เกาะลูซอน เปิดสอนระดับอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีครู 119 คน มีนักเรียนรวม 4,257 คน มีพื้นที่จำกัด ด้านการเกษตรใช้การปลูกผักแนวตั้งและในกระถาง มีไม้ผล เลี้ยงไก่พันไข่และไก่พันธุ์พื้นบ้าน เลี้ยงปลานิล และเพาะเห็ดนางรมที่ได้รับพระราชทานตั้งแต่ปี 2558 และยังคงทำต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน นักเรียนชั้นป .4 ถึง 6 ร่วมทำกิจกรรม ผลผลิตที่ได้ขายให้โรงอาหารเพื่อประกอบอาหารกลางวัน ปีนี้โรงเรียนได้รับงบประมาณพระราชทานขอปรับปรุงโรงเรือนเพาะชำเพื่อปลูกผักแบบไฮโดรโปนิก เปลี่ยนแผ่นกระเบื้องหลังคาเป็นแผ่นใสบางส่วน เพื่อให้มีแสงแดดส่องถึง โรงเรียนประถมศึกษาบากองนายอน 2 เมืองแอนติโพโล จังหวัดริซาล เกาะลูซอน เปิดสอนระดับอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีครู 171 คน มีนักเรียนมากถึง 6,819 คน ต้องจัดการศึกษาเป็นผลัด โดยมีพื้นที่จำกัด จึงใช้ทุกบริเวณทำการเกษตร ปลูกผักแนวตั้ง และในกระถาง และแบบไฮโดรโปนิก เพาะเห็ดนางรม เลี้ยงไก่ เป็ด หมู และเลี้ยงปลานิล ผลผลิตที่ได้นำไปประกอบอาหารและขายให้ผู้ปกครอง โรงเรียนได้รับงบประมาณพระราชทาน ปรับปรุงพื้นที่ล้างจานและเครื่องครัว พร้อมวางระบบน้ำใช้และน้ำทิ้ง มีบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนดำเนินการจนแล้วเสร็จ โครงการตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
Our school classes is being implemented to cater all the students personally
กรมสมเด็จพระ เทพรัตนราชสุดาสยามบรม ราชกุมารี นอกจากโครงการช่วยเหลือเด็ก และเยาวชนไทยแล้ว
by you, Your Royal Highness.
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมขยายผล เพื่อเป็นตัวอย่างและต้นแบบการพัฒนาชีวิตเด็กนักเรียนและชุมชน ไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านในเอเชีย ฟิลิปปินส์เป็นหนึ่งประเทศที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ทรงรับโรงเรียนในฟิลิปปินส์ไว้ในโครงการตามพระราชดำริทรงติดตามความก้าวหน้ามาโดยตลอด นับตั้งแต่เริ่มปี 2557 จนถึงปี 2567 โรงเรียนได้พัฒนาด้วยดีตามลำดับ ครูเจ้าหน้าที่และนักเรียนได้ฝึกอบรม ส่งเสริมความรู้ เพิ่มพูนทักษะต่างๆ ให้เหมาะสมกับแต่ละโรงเรียน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลอย่างเต็มที่ พระปรีชาสามารถและพระเมตตาที่ทรงงานด้านการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนเกิดผลเป็นที่ประจักษ์ก่อให้เกิดความเสมอภาคและสร้างโอกาสในการพัฒนาคุณภาพชีวิต การศึกษาของเด็กและเยาวชนที่ด้อยโอกาสทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ เวลา 17:30 น.เสด็จพระราชดำเนินไปเรือนรับรองลาเพรัลแมนชั่น ทำเนียบประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ นางลูอิส อาราเนตามาโคส ภริยาประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถาน นางลูอิส อาราเนตามาโคส ตั้งพระกรยาหารเย็นถวาย ในโอกาสที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ ระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 กรกฎาคม 2567 โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงมะนิลา สาธารณรัฐฟิลิปปินส์